ใช้เหมือนกับตัดเป็นแน่นๆน่ะ ตัดจึ๊ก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 รอบองค์อ่ะเป็นเหมือนเหรียญบาทเหรียญ5 บาท9เหลี่ยม ถ้าเราดูปุ๊บเนี่ยมันเป็นสันเหมือนสันขวานน่ะ ถ้าด้านข้างมีขอบเหมือนสันขวานนะเหมือนสันมีดอีโต้หนาๆนะ ปลอม ปลอมเลยครับ อันนี้เป็นพระสร้างใหม่ทั้งนั้นเลยไม่ต้องไปดูอย่างอื่นแล้วดูตรงนั้นก็จบแล้ว ดูตรงนั้นก็จบแล้วหรือหลังลายผ้า สังเกตดีๆก็ดูออกนะ หลังลายผ้าแบบนั้นมันปลอมหรือ ลายอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะคาบกุ สีน้ำตาล เลือดนกอ่ะ ถ้าจำได้องค์นะไปดูทุกกุมันสีนั้นหมดเลย สีเลือดนกวิทยาศาสตร์นั่นนะ สีน้ำตาลออกแดงๆทุกกุ สีเดียวกันหมดเลยนะตลกว่าล่ะ ถ้า จำสีคาบกุแบบนั้นได้นะ เขี่ยพระปลอมทิ้งได้เลย นะ ไม่ต้องดูเนื้อดูพิมพ์ คาบกุก็ปลอมแล้วแดงทั้งองค์เลยนะ เป็นไปได้อะ ไปดูในตลาดอะเต็มไปหมดนะตลาดล่าง คือบางคนน่ะอาจจะไม่ได้อยู่ในประเทศบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในตลาดบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาเล่นก็มักจะแยกไม่ออก นะ ก็หลงไป เป็นเหยื่อไป เพราะฉะนั้นการที่เราจะเรียนรู้นะ เราจะสะสมเนี่ยอย่าเชื่อใครเลยแม้กระทั่งผมเนี่ยผมนั่งพูดอยู่เนี่ยอะไรที่เป็นความรู้นะอย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็เอาไปใช้ได้ อะไรที่มันตลกตลกกันก็แค่รับฟังก็พอนะผมไม่มาเล่านิทานนิยายนะแต่ผมจะเล่าเรื่องจริงนะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องขำๆกันนะเราไม่อยากซีเรียส เพราะเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ต้องรับกันไป นะ เซียนใหญ่ก็ต้องรับกันไปเซียนเล็กก็ต้องรับกันไปเซียนแบกระดิ่งก็ต้องรู้กันนะ พระแท้มันดูไม่ยากหรอกมันอยู่ที่ไอ้ตัวกลางนี่แหละ ปัญหาอยู่ที่ไอ้ตัวกลางไอ้พวกสู่รู้เนี่ย ถ้าคนรู้จริงๆก็ดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วแค่ชำเลืองนี่เขาก็รู้แล้ว นะ ไม่ใช่อวดรู้นะผมก็ไม่ใช่คนอวดรู้นะ ผมถึงมาอธิบายความรู้ได้ไง ถ้าผมไม่มีความรู้นะผมมานั่งอธิบายเป็นชั่วโมงนะผมนั่งอธิบายไม่ได้นะ เห็นไหมผมไม่เอาพระมาชี้ด้วย เพราะแต่ละองค์ไม่เหมือนกันผมจะมาชี้ให้คุณจำอ่ะมันไม่ได้หรอก แต่ถ้าเรารู้เทคนิคแล้วรู้วิธีอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะ พระแท้มันดูยังไงนะมันเนี่ยเพราะพระปลอมมันไม่รู้มันจะดูไงใช่ไหม มันจะขาดขั้นตอนจะขาดกรรมวิธีในการผลิตหรือแม้แต่แม่พิมพ์เนี่ยเราแค่เห็นแม่พิมพ์ปุ๊บเราก็รู้แล้วไม่ใช่เลย นะอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกอะ ถ้า พระเนื้อชินถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยเห็นข้างเราก็ต้องรู้แล้ว ถ้าข้างเป็นขอบเหรียญ5 บาท9เหลี่ยมอ่ะ มันก็ จบแล้วไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยนะ ไม่ต้อง ไปรู้อยากจะรู้ว่าวัดไหนพิมพ์ไหนมันปลอมตั้งแต่ตอนเราเห็นแล้ว รู้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์ ส่องไปขยายเนื้อไปหาอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พระมันปลอมอยู่แล้ว นะ อย่างพระของสมเด็จที่ผมโพสต์พระปลอมมาให้ดู ครับเอามาเล่นเป็นพระแท้กันหมดแล้วนะครับ พิมพ์นั้นอ่ะเขาติดหัวเรือแจวอ่ะ คือพระเขาจะทำใหญ่ชะลูดกว่าปกติ โทษที มันจะสูงอ่ะ มันจะสูงยาว ใหญ่ ก็ทำให้เหมือนเซียนอ่ะแต่จริงๆแล้วพระสมเด็จเขาไม่สูงไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอกครับ การเรียนรู้เนี่ย คำตอบของพระจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ เนื้อกับพิมพ์ บางทีเราเห็นกรรมวิธีในการผลิตเราก็ต้องรู้แล้ว ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อย่างเห็นกรอบกระจกนี่เราก็เขี่ยแล้ว เห็นด้านข้างมันมี เห็นด้านข้างพระมันมีขยับเป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่แล้ว นะ ลักษณะของมันเขาเรียกว่า ขบวนการการผลิตมันไม่ใช่แล้วหรือเราเห็นเป็นสันหนังสือเป็นสันสมุดกลมๆไอ้เป็นตัดตรงๆลงมา คมกิ๊บเลยด้านหลังสมเด็จเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่แล้วไม่ต้องดูต่อ ไอ้นั้นมันทำจากแม่พิมพ์ละ ของที่ผมให้ดูกดหลังแล้วดันออกหน้าไปหรือไม่งั้นก็ถอดข้างออกมาแล้ว ด้านก็เลยคมได้ หรือดูจากวงแขนนะ วงแขนพระปกติ ก็จะเหมือนกล้ามเนื้อเราเนี่ยเราจะมีกล้ามเนื้อจะ slope เหมือนนิ้วอย่างเงี้ย slope นะฮะเราจะเห็นเส้นตรงนี้มัน slope ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นพระปอมันจะเหมือนตะเกียบอะ ตะเกียบก็คือตะเกียบตรงที่เราคีบกิน มันจะเป็นสี่เหลี่ยมไอ้ตรงนั้น มันจะตัดตรงตรงนั้น ถามว่า เราเห็นตรงนั้นเราก็ นะทิ้งไม่ได้ละ ผมเห็นมีคนนะในไอ้เนี่ยกำลังเป็นเซียนใหญ่ เอาพระอะไรนะขุนแผนน่ะ ขุนแผนมาตีแท้ ตีแท้ตีแท้ให้ดูตรงซอก ดูตรงซอกแขนน่ะตรงช่วงแขนเนี่ย ถ้าตั้งฉากปุ๊บเนี่ยนะ พระใดๆก็ตามมันเข้าหลักผมเลยนะ เข้าหลักแห่งความจริงก็คือ พระใดๆก็ตามถ้าตรงนั้นมันตั้งฉาก จบ เพราะมันเอาออกจากแม่พิมพ์ไม่ได้ นะ ไม่ว่าจะเนื้อคุณจะปั้นก่อนหรือคุณจะเทหยอด มันก็เหมือนกับ ลองเอาดินน้ำมันนะ ใส่ไปในร่องรูไม้กระดานนะระหว่างรอยต่อของร่องอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมร่องมันจะมีระยะห่างของร่องคุณลองใส่ไปแล้วคุณลองแงะออกมาจากร่องดู นะ มันเอาไม่ออกนะมันเนื้อมันจะติดอยู่ในร่องเมื่อเนื้อมันติดอยู่ในร่อง ถ้ามันขึ้นมาได้แสดงว่ามันต้องออกอีกทางหนึ่ง มันไม่ได้เอาเนื้อออกมามันเอาส่วนอื่นออกไป ดังนั้นเนี่ย ทฤษฎีหลักง่ายๆวิธีดูโอ้โหเยอะแยะเยอะ แค่เราดูก็แม่พิมพ์แสดงว่าแม่พิมพ์มันไม่ใช่นะ แม่พิมพ์มันทำใหม่แล้ว ไม่ต้องดูเนื้อก็ได้ นะ ดูแค่กระบวนการผลิตเราก็รู้แล้วมีกรอบกระจกเงี้ยไม่ต้องดูอย่างอื่นแล้ว โยนทิ้งไม่ได้แล้ว อย่างใบโพ แล้วมันมีพื้นที่เหลือ มันก็ไม่ใช่ละหรือเราไม่เห็นกรอบกระจก ถ้านอกซุ้มอ่ะเนื้อที่นอกซุ้มมันเยอะเกิน ถ้าไม่ใช่พิมพ์เกศชโยหรืออะไรที่มันมีลักษณะดั้งเดิมเขาเป็นอย่างนั้นนะอันนั้นมันก็ไม่ใช่แล้วมันก็ปลอมแล้ว นะ หลายคนไอ้เนี่ยอย่างบอกที่พระปลอมทั้งระบบเนี่ย เอาพระแต่ละองค์มาดู สลบชัยมัน ก็ผมบอกแล้วมันปลอมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนั่นแหละ ทำไมจะดูไม่ออก นะจริงๆแล้วคนรู้เขาก็ต้องอธิบายความรู้ได้ คนไม่รู้อธิบายความจริงไม่ได้ ลักษณะธรรมชาติของอะไรแบบนี้ ใช้ได้หมดอ่ะวิธีดูอ่ะ มันใช้ได้ไง เพียงแต่คุณยังเข้าไม่ถึงความรู้กันเท่านั้น ผมถึงพยายามจะมาบอกว่าอย่าเชื่อผมนะ แต่ว่าผมพูดเรื่องจริงหมดเลยไง แล้วไปดูพระไอ้พวกพระโรงงานเนี่ยมันก็จะต่างจากพระเดิมดูตรงวงแขนก็ได้ก็รู้เรื่อง อย่างพระขุนแผนเงี้ยหรือที่เขาบอกว่าแท้โอ้แท้ นะ ใครมีแบบนี้ผมซื้อ เราก็ไปหลงนึกว่าโอเคแม่งเซียนใหญ่ ดูหน้าพระแล้วผมตกใจแค่นั้นแหละ แล้วไปดูตามที่ผมอ่ะคุณจะเข้าใจเลยว่าแล้วมันจะดึงออกมายังไงวะน่ะ แม่พิมพ์อย่างนี้มันตั้งฉากมาอย่างนี้แล้วยิ่งแขนลึกแบบนี้อย่างซุ้มกงซุ้มกอแขนลึก ต้องลึกต้อง เสร็จฮะ พิมพ์ปลอมยอดนิยมดูตรงแขนก็รู้ ไม่รู้สิ ถ้าท่านเป็นคนที่สังเกตแล้วก็พยายามจับใจความผมให้ได้นะ แต่อันนี้มันเป็นแค่ เบื้องต้นนะ นี่กำลังเราจะก้าวเหนือความรู้ของเซียนออกมานะ เราจะก้าวเหนือความรู้ของเขาในการที่เราจะเรียนรู้จาก แม่พิมพ์นะ นี่ผมสอนเรื่องแม่พิมพ์นะใครรู้ใครสอนเนื้อใครอ้างว่าเก่งเนื้อเขาก็จะสอนเนื้อถูกไหม ใครอ้างว่าเก่งพิมพ์เขาก็จะสอนพิมพ์ถูกไหมอันนี้ผมเก่งแม่พิมพ์นะผมก็เลยโอเคผมอธิบายให้ แต่จริงๆอ่ะผมเป็นคนพูดเรื่องแม่พิมพ์นะคนแรกแล้วก็ ขบวนการผลิต แล้วก็ มาตรฐานนะ ถัดจากนี้ไปอ่ะ เรา คือกระชับพื้นที่มาให้แล้ว ให้ปัญญาลงไป ให้ปัญญาลงไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะเหลือความ สิ่งที่เราจะเรียนรู้เพื่อรู้เนี่ยมันไม่เยอะ และเรื่องอื่นเราก็ไม่ต้องพูดกันเยอะ นะเมื่อเรารู้อะไรว่ามันควร เรียนรู้ มันก็จะเหลือน้อยลง ย่นเวลาแต่ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่พิมพ์ แล้วก็ไม่ใช่ความเก่าอะไรอย่างนี้ อย่างความรู้ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยเราดูหลักพื้นๆได้ แต่งพิมพ์มาหรือว่าอะไร องค์พระตั้งฉากกระด้างกระเด้ง ตอบได้หมดเลยจากแม่พิมพ์ ถ้าเราเข้าใจแม่พิมพ์นะ เข้าใจกระบวนการผลิตนะ มันเราก็จะเหนือเซียนขึ้นมาเพราะเซียนไม่เคยพูดเรื่องนี้ไม่รู้จักนะ คำตอบมันอยู่ตรงนั้นนะ คำอธิบายทั้งหมด 70% น่ะ ที่เซียนไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ลูกศิษย์ผมก็รู้ไปไกลแล้วนะ เราพูดแล้วเนี่ยเราต้องมีหลักฐานนะเราไม่ใช่เวลาผมสอนเนี่ยผมจะสอนที่หลักฐานนะผมไม่ได้มานั่งพูดลอยๆแบบนี้นะ ผมจะมีหลักฐาน มีหลักฐานทั้งนั้นน่ะ เวลาเรียนรู้มันก็เลยจะเข้าใจง่ายเวลาสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยลูกศิษย์ผมก็จะเข้าใจง่าย เข้าใจแล้วมันเข้าใจเลยนะ ไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจแต่ส่วนมากผมจะสอนแล้วเข้าใจ นอกจากมีเวลาให้น้อยบางท่านมาหาบางทีมาแค่2 ชั่วโมงหรือครึ่งวันอย่างเงี้ยบางที